จะฝากคิดถึงยังไงให้กับชาวบาตงที่เคยมาอยู่ตั้ง 4-5 ปี
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ค่ะก็ก่อนอื่นตลอดระยะเวลา 5 ปีนะคะที่อยู่ที่บาตง ถือว่าบาตงเป็นองค์กรหนึ่งที่อบอุ่นมาก เป็นองค์กรที่ได้สั่งสมประสบการณ์ให้ความรู้ได้ศึกษางานที่บาตงนะได้เป็นอย่างดี ธรรมดาจังหวะชีวิตของข้าราชการนะคะก็ต้องมีการเลื่อนระดับมีการเปลี่ยนแปลงสายงานสำหรับในวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่ได้สอบเลื่อนได้เป็นปลัดขอขอบคุณชาวบาตงดูแล้วก็ที่ให้ความร่วมมือนะคะในการที่ตลอดกิจกรรมทุกอย่างที่เราทำที่บาตงเนี่ยทุกคนนะคะมีส่วนร่วม พอมาถึงจุดนี้ก็จะพยายามทำก็จะทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้เนี่ยให้ดีที่สุด แต่จะด้วยระยะเวลานานแค่ไหนก็ต้องรอดูกันอีกสักระยะหนึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วในเบื้องต้นว่าบาตงเนี่ยอบอุ่นมากนะคะก็ถือได้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งสำหรับรองก็ได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ยังคงอยู่ในใจเสมอนะคะหากทางบาตงมีอะไรที่รองพอจะช่วยได้นะคะที่พอจะช่วยได้ มีอะไรที่จะให้รองรับรู้มีอยากจะให้รองไปร่วมอะไรกิจกรรมอะไรก็สามารถบอกได้นะ เจอกันเมื่อไหร่ก็ทักทาย ถือว่ายังเป็นรองคนเดิมนะคะถึงว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ค่ะ